คิวสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้ บอกชื่อนามสกุลเลยค่ะ
ชื่อ ชื่อสิริวัลโพประยูนค่ะ
สิริวัลโพ
โพประยูน
โพประยูนค่ะ
ปัญหาชีวิตมีอะไรเปล่า
มีสุขภาพค่ะ
สุขภาพเป็นไร
เป็นกรดไหลย้อนภูมิแพ้ แล้วก็เป็น
กรด
กรดไหลย้อนภูมิแพ้
ภูมิแพ้
แล้วก็เป็น panic ค่ะ
เป็น panic panic
panic
แพนิคเหรอ
วิตกกังวล
แต่ว่าอยู่ๆก็กลัวสกีเหรอ
กังวล
วิตกกังวลค่ะ
อ๋อ เจอผีป่ะถึงกลัวเนี่ย
ไม่ค่ะ
แล้วแต่อารมณ์
ก็เกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะ ที่จะส่วนใหญ่ที่จะเป็นก็คือ มีอาการสุขภาพ แล้วก็
เครียดขึ้นมาแบบ
ใช่
ปี๊ดเลยใช่ไหม
ใช่
ท่านเทวดา ไม่เคยมีเรื่องเด็กใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
เคยแต่เหยียบแมวตายด้วยรถหรือเรื่องอะไร
เหยียบ เหยียบด้วยเท้าเนี่ย
เหยียบด้วยเท้า
ด้วยเท้าเท้าเธอเนี่ยเหยียบแมวตายเหรอ
เขานอนอยู่ที่พื้นต่างระดับแล้วแบบเราเดินไปไม่เห็นไง
อ่าก็เลย
แล้วเหยียบ
มองไม่เห็นไม่ได้เจตนา
ใช่แล้วเหยียบโดนหัวเขาพอดี
อ้าวไม่ได้ตั้งใจแต่แมวตายด้วยรอยเท้าทำให้มีปัญหาภูมิแพ้ แพนิคก็คือเครียดอะไรขึ้นมาดื้อๆป่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าเรากังวลเรื่องสุขภาพตัวเองอะ
กังวลสุขภาพขึ้นมา
ใช่
แล้วก็กรดไหลย้อนภูมิแพ้เกี่ยวข้องกับวิญญาณแมวหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยแมวนั่นหนอตายไปแล้วนั่นแหละพอกรรมนั่นหนอมีไหมท่านแลก็มีนั่นแหละท่านเอ๋ยแต่กรรมเลยนั่นแหละหนอเห็นกรรมเก่ากรรมนั้นย้อนนั่นแหละพอ
กำกับ
อดีตชาติด้วยเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ไปทำอะไรใครไว้
นี่แหละหนอท่านเอ๋ยทำทำไมตัวเลยนั่นแหละหนอถึงหวาดกลัวกันละพอทำไมหนอภูมิแพ้แน่นหายใจไม่ออกแลทำไมหนอในท้องในไส้เพราะตนไซเคยหลอกไว้นั่นแหละ
หลอก
เคยทำเด็กในอดีตชาติเหรอ
ไม่ใช่ท่านเอ๋ยหลอกคนเลยนั่นแหละหนอ
หลอกคน
หลอกคนให้รักหรือเชื่อนั่นแหละพอเขานั่นหนอหวาดกลัวเธอจะทิ้งไปแล
รอคน
หลอกคนให้รัก
อ๋อไปพูดง่ายไปหักอกเขาไว้ตาม ตามอะไรอ่ะตามที่ต่างๆใช่
กลัวอกหักใช่ไหมท่านหวาดกลัวนั้นเธอจะทิ้งไปหนอไหนจะท้องไส้กลืนกินไม่ลงคอหายใจหนอพูดที่ขาด
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชาติที่แล้วเป็นชายหรือเป็นหญิง อ่ะแล้วนี่ไปหลอกเขาเป็นชาย
ชายแน่เลย
เธอเป็นผู้ชายไปหลอกผู้หญิงไว้ ทำให้เขา หวาด เขาเป็นชายใช่ไหม
เป็นชายเหรอคะ
ไม่คนนี้เป็นหญิง
คนนี้เป็นหญิงอ่าคนนี้
ไอ้เมื่อก่อนคนนี้เขาหลอกเธอเขาเป็นชายใช่ไหม อ๋อเธอเป็นผู้ชายหลอกผู้หญิง เขาเลย กุ้มใจคิดเครียดกดไหลย้อน สุขภาพเสียหายโรคหวาดผวา ลำพึงลำพันตามนี้อันนี้นี่อาการแบบนี้เลย อ่านี่เป็นนี่นี่คือกรรมในอดีตชาติส่งผลและเธอ ไปตามแค้นตามอาฆาตเขาหรือเปล่า และยังไงเขาถึงเป็นโรคแบบนี้
หนูให้เขา ได้รับผลกรรมอย่างที่หนูเป็นบ้าง
หนูอยากให้เขารับผลกรรมอย่างที่หนูเป็นบ้าง
เธอก็ไปอยู่ในตัวเขาบ้างหรือเปล่า อาการก็เลยส่งผลใช่ไหม เขาไปอยู่ในตัวเธอ เธอก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยว มึนงงภูมิแพ้กรดไหลย้อนใช่ไหม เดี๋ยวบาดผวาด้านจิตใจใช่ไหม เธอเป็นหรือเปล่า คล้ายโรคจิต
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะผวาดื้อๆขึ้นมา
คืออยู่ๆก็แบบเหมือนรู้สึกเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
เศร้าก็นี่ไงอกหักไง เขาก็ส่งอาการไปใส่เธอเต็มที่ อาหญิงสาวเธอชื่ออะไรจ๊ะ
พี่อยากรู้
ปิยนุชค่ะ
ปิยนุชถูกชายหนุ่มหลอกใช่ไหม ปิยนุช เรียกว่าทุกข์ทรมานใจ ตายเลยหรือเปล่า ค่อยๆตายค่อยๆตาย
สนใจอยู่ไหน
ตอมใจอยู่นานไหม หลายปี อ๋อปิยนุชทุกข์ทรมานเพราะเธอไปหลอกเขา อ่า แล้วตามมาอีกเหรอ อ้าวปิยนุชหมดกรรมแล้ว เขามาเกิดเป็นหญิงแล้วเขาก็ได้รับกรรมไปเยอะแล้ว ให้เขาบวชให้จะได้แยกย้ายกันไปดีไหม
หนูรู้สึกผิดไหมคะลูก
สำนึกผิดหรือเปล่าเป็นชายหลอกผู้หญิงอ่ะ
สำนึกผิดค่ะ
สำนึกผิด มาถามตอนนี้ไม่ต้องสำนึกผิดอยู่แล้ว แต่ถ้าทำจริงๆก็น่าเกลียดหรือเปล่าไปหลอกผู้หญิงอ่ะ
นะ
น่าเกลียด
อ้าวสำนึกแล้ว แล้วชาตินี้ถูกใครหลอกก็เปล่า
ชาตินี้
ได้ถูกใครหลอกนะคะเรื่องความรักอะไรเงี้ยสมหวัง
ก็ ก็มีมีผิดหวัง ผิดหวังบ้าง
ไม่
ไม่ค่อยมี
ก็มีผิดหวังบ้าง
มีผิดหวังบ้าง
ค่ะ
ชาตินี้ก็ไม่สมหวังเหมือนกัน ก็เวรกรรมก็ตามมาบ้างตามนี้ แยกย้ายกันไป ปิยนุชเขาบวชให้กี่วันดี
สิบห้าค่ะ
สิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวันโอเคเปล่า สิบห้าวันอ่าปิยนุชเอาอะไรบ้างบอกมาเลย
เอากุหลาบแดงค่ะ
กุหลาบแดง
ยังไปยุ่งกับความรักอีกไปบวชเลยดีกว่า ไม่ถูกเขาหลอกอีก
กุหลาบแดง
ชุดขาวไปแล้วกันเอาดอกบัวไหว้พระไป
โอ้โห มันคนละทางเลยว่ะ <laughs> คนละทางเลยนะ
อ่ะ เอ
ชอบกุหลาบแดง
้ยไม่เอาหรอกนี่ไปถูกหลอกอีกผู้ชายมันไม่จริงใจหรอก
กุหลาบแดงกับดอกบัว
กุหลาบ
ไม่เข็ดเหรอ
กุหลาบก็ไปไหว้พระได้
เข็ดไม่เข็ด
แต่ว่าก็อยาก
เข็ดแต่ยังอยากมีความรักอยู่
พอแล้ว มันมีแต่หลอกครั้งนั้นแหละเข้าวัดดีกว่าไหว้พระสวดมนต์ไปบวชเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งร้องไห้แบบนี้ทุกภพทุกชาติ ตัดใจตามนี้ ชุดขาว เข้าวัด
ต้องโกนหัวด้วยนะคะ
ต้องโกนหัวด้วยค่ะ
เดี๋ยวมันธรรมะซึ้งมันก็กวนเองล่ะมันไม่มีปัญหาหรอก เอาชุดขาวแล้วกัน นะ เอาดอกบัวให้เขามากำหนึ่ง อ้าวอาหารการกินอะไร
อะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้กินไม่ค่อยลง อ่ะ ซื้ออะไรก็ได้ที่เธอกินอ่ะให้เขาไปกินตามนี้ปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
อร่อยผม
หอยขมค่ะกิโลค่ะ ห้าโล
อ่าขอหนักๆเลยจะได้หายขมสักทีหนึ่ง
จะได้หายขมขื่นค่ะ
โอเค ตามนี้อ่า สังฆทานหนึ่งชุด พร้อมเมื่อไหร่
อ่าต้นเดือนเมษาค่ะ
ต้นเดือนเมษาค่ะ
ต้นเมษามาเริ่มงานให้กับปิยนุชตามนี้นะ อ่าขอให้หมดเวรหมดกรรมได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีมีธรรมะไม่ถูกหลอกอีกแล้วสาธุไปได้อ่า
แล้วอันใหม่แมวอะคะ
แมวแมวไว้ก่อนได้ไหม
ท่านเทวดา
อ๋อแมวแมวไว้ก่อนเดี๋ยวมาสื่อใหม่หลวงพ่อเอา
เอา
เอาสิบห้าวันก่อน
ไว้ก่อนเพราะไม่รอด
ค่ะ
เอาสิบห้าวัน
วันนี้ก็ขอ ขอบคุณท่านเทวดาที่เมตตาช่วยเหลือมนุษย์สัตว์โลกทั้งหลาย ให้ได้รู้ความจริงมีทางออกแก้ไข ท่านเทวดาและเหล่า เทพทั้งหลายที่ช่วยงานก็ขออนุโมทนาขอให้มีบุญมีกุศลมีบารมีเต็มเปี่ยมมีฤทธิ์มีเดชให้มีแต่ความสุขความเจริญเข้าถึงธรรมอันสูงสุดด้วยเถิด
ได้เวลาจากลาแล้วท่านเอ๋ยได้เวลากล่าวลาเลยแล้วสิหนอคราวนี้ไปก่อนแล้วสิพอคราวหน้าหนอเจออีกไหมแหละท่านเอ๋ย
สาธุขอบคุณท่านเทวดาและทีมงานเทวดาทุกองค์จงเจริญ เรียบร้อยวันนี้
ยาวนาน
เอาคืนไปก่อนเดี๋ยวลืมอีก
พี่เพียอันนี้ทิ้งหมดเลยค่ะ
นึกไม่ออกว่า
คืนหลวงพ่อชูชกขอ
มันขี้ขอดีกว่า อ้าวสาธุเป็นไงเธอ งานการโอเคเรียบร้อย
ร้อนสุด
รู้สึกเธอลุยน่าดูเลยนะ
ก็นั่นแหละค่ะ
อนุโมทนาด้วย
ค่ะก็เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยเลยเหรอ
การสลงสแลมอะไรเรียบร้อยแล้ว
เออโหใช้ได้
แล้วก็พรุ่งนี้ก็เตรียมพร้อมอะค่ะเดี๋ยวตอนเย็นแม่บันก็ไปจัดการ ทำโต๊ะให้สวยๆอะค่ะ
น้ำ มีน้ำตกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะทำมีมีพวกควันพวกอะไรทำ
อ๋อมีควันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ต่อไปนะคะวันนี้คงไม่ทันนะคะ
เหรอ
วันหลังวันหลัง
อ่า
จะได้มีไอให้มันเย็น
เป็นเป็นเหมือนไอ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 เนี่ยเหรออ่า
ๆใช่ไอไดไออะค่ะ วัน
พรุ่งนี้เขาทำพิธีใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
อ่าโอเคโมทนาด้วยเออพรุ่งนี้เธอมาป่ะ
มาค่ะเดี๋ยวมาช่วย
เออดีแล้ว
เนี่ยค่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรนั่นแล้วค่ะ
ลางานเลยสองคน
ใช่ถ้าไม่ลาก็ไม่รู้
เหรอ
ช่วย
ทำไงแล้ว นะถ้าไม่ลาก็ไม่รู้ทำไงแล้วนะคราวนี้ต้องลา
เออ ลาลางานมาช่วยสองคนกับเอค่ะ
เดี๋ยวมันมีคนมารำด้วยนี่
ค่ะ
ได้ค่ะ
รำใช่ป่ะ
มีสองสองชุดค่ะ
สองชุดเลยเหรอคะ
ได้ค่ะ
ก็ หลวงพ่อว่าจะมีอะไรอีกไหมคะ
โนขอบใจมากเธอเธอทำได้ดีแล้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะต้องถามปู่นะคะ
ไม่มีแล้วก็โอเคทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนี่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ๋อแล้วเดี๋ยวหนูเอาหัวหัวเจ็ด